La cara.
ก็สวัสดีทักทายนะครับพี่น้องครับทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube นะครับ Channel เด็กหนองทองหลางนะครับวันนี้ครับมาพอกันอยู่โรงหมูแล้วครับ กำลังกลับบ้าน กำลังขึ้นของแล้วครับ ตัวนี้ทางออกจากโรงหมูครับ หลุมไหลนะพี่น้องไปแห้งบ่ได้ <laughs> บรรทุกมันหนักอยู่ครับตามกฎหมายเลย <laughs> สิบสี่ตัน เก้าร้อยอะไรนี่ <laughs> บ่เกินนะบ่เกิน บ่กล้าอัดอีกครับแต่บ่เต็มนะครับนี่ หินตัวนี้มันหนักแข็ง ยังมันเต็มกระบะอยู่ เดี๋ยวไปพอจามทางนะคุยยาก <laughs> บ่แบกนะครับ ไฟเกียร์น้ำมันกะขาดนะครับยังไม่ได้ต่ออยู่ เหยียบเหยียบไปอยู่พี่น้อง เดี๋ยวไปบืนหม้อครับทดเฟืองถ่ายลองเบิง <laughs> ลองเฟืองถ่ายนะครับ ตั้งว่าวว่าไม่ครับรู้สึกว่ารถมันแห้งขึ้นเลยลองมาลงรถ ครับลงมาลองรถนะครับอยู่ลงหม้อข้างล่างพี่บืนโน่นเบิ่งครับ แต่น้ำหนักของกับสิบตันแล้วครับ รวมรถอีกกะตามกฎหมายแล้วครับ <laughs> บ่เกินบ่เกินบ่ขาดบ่เกิน ตัวนี้เครื่อง J O เจ็ด C นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เฟืองถ่ายกับ สปีด สามสิบแปดครับ มาเบิ่งครับทางล้างถนน กับฝากพี่น้องนะครับก็ติดตามช่องเล็กน้องทองหลางให้ด้วยครับ ทางช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook นะครับเดี๋ยวเฮ็ดคลิปมา ออกมาให้พี่น้องในเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ชึบชึบโอ้ยหลุม ออกได้ครับไปด้านโน้น <laughs> ขอทางนะขอทาง ปุ่นครับโน่นตูน เห็นบ่นอกในกล่อง สิลองไล่เกียร์เบิ่ง ขึ้นเกียร์หาบ่ได้ดอกครับทางมันนี่แห้งชันแห้ง ขึ้นเกียร์สี่บวิดครับตบลงมาสาม <laughs> แนวเฟืองถ่ายเร็วนะครับเครื่องร้อยเจ็ดห้า ก็ถือว่าแรงเอาเก่าอยู่ครับ เอาตามจริงก็จะวิดอยู่ครับแต่มันจะแพ้รถแห้งกันนะก็เลยตบเกียร์ลงมา ความห่อนคงที่ครับไม่มีปัญหา อ่าลูกกี้ครับผมขอไปก่อนเด้อ <laughs> ชิบชิบชิบ ยังอีกโน่นหนึ่งอยู่ครับเป็นทางขึ้นอยู่นะคุณ ทางขึ้นทางดำนะครับโน่นรักชาติบ่อตัวนั้นเขาเอิ่นผมก็บ่ค่อยแน่ใจคือกัน อยู่โลโมน้ำยืนนะครับ ปลายทางเดชอุดมครับบ่ไกลครับมื้อนี้บ่ได้แล่นล่องปานใด แต่ก็จะกลับมาอีกเที่ยวนึงอยู่ครับ จะได้ไปจอดแค่ยางอยู่หินค่ายางอยู่นี่ ขาจับกล่องหลังอยู่หลังคาก็ถืองาใหม่แตกแล้ว <laughs> จะได้เฮ็ดใหม่อยู่ครับ เนี่ยบ่เห็นข้างหลังเลย แต่ก็บ่ค่อยได้แนมนะครับไว้แนมแต่ยามถอย ยามถอยเวลามีงาใหม่นะครับแนมเบิ่งหลังคายานบ่วิด ล้อยางเหยียบหินดังแต๊บๆๆๆนำทางอยู่เดี๋ยวนี้จะได้ไปจอดแคะอยู่ขึ้นทางดำได้หมดแล้วครับขึ้นทางใหญ่ก่อน เอ้ยลุม นี่ก็ออกมาต่อถ่ายเพิ่นแล้วครับว่าคันนี้ เอาหินเดียวกันลงไปลงหมู่ข้างล่าง ต่อคิวเพิ่น ลูกแล้วนะก็หลายนะครับในหมู่บ้านก็ค่อยไปครับ กันแหนบเอ้า <laughs> เซฟตี้แหนบเอ้า <laughs> อย่าแหนบหัก ท่อผมนี่ก็ถือว่าลั่นอยู่นะครับขนาดบ่ได้วนท่อ มีเกียร์ผักนะมันลั่นน้ำผักท่อแต่ผมพอดีเหยียบแห้งมันได้แล้วครับ รอบอยู่ที่ประมาณพันห้านี่เริ่มลั่นละ น้ำหนักก็หลายครับบ่กล้าเลียนแห้ง ปกติแล่นบ่หลายปานนี้ครับปกติแล่นบรรทุกของแค่แปดตันแต่หินตัวนี้มันหนักแห้ง แปดตันบ่ได้มันบ่เป็นตะเบิงนะครับบ่งามข้างหลังรถ ก็เลยฟาดไปสิบตันเลย <laughs> ปานนี้ยังบ่เต็มหลังกระบะอยู่เลย เจ้าของเพิ่นว่าตัวนี้ไปลงหดทนายเด้อครับ ลงให้เจ้าให้นายเพิ่น เพิ่นว่าอัดกล้องให้พ่อแน่เพิ่นว่าก็จัดไปครับ แต่ว่ากล้าอัดไลน์นะครับเดี๋ยวพอลูกพี่นำทางอีก <laughs> บ่ทนเคลียร์นำทาง ตัวนี้ก็วัดผู้น้อยนะครับ วัดผู้น้อยน้ำยืน เบรกก็เริ่มจะเบิดไปแน่แล้วครับเหยียบเริ่มดังแน่ละ มันเหยียบระยะหนึ่งมันจะดังละเหยียบเน้งไปอีกมันก็จะหายนะ ผมไม่รู้ว่ามันเป็นน้ำหยังน่าจะเบรกใกล้จะเบิดละ เพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยนเบรกยังไม่ได้เช็คเบรกจักเทื่ออยู่ครับตั้งแต่ออกรถมา แต่ก็อยู่ดีอยู่ครับ แต่ก็เริ่มมีเสียงดังอีดอาดอีดอาดเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปบื้นหม้ออีกหม้อหนึ่งครับ ขึ้นทางดำ เดี๋ยวผมตัดคลิปไปตอนนั้นเลยเด้อ